รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมนะวันหยุดเราไม่หยุดอีกแล้วนะครับ เนื่องจากเจ้ามิตซูบิชิมิราจนะครับ กระจกมองข้างนะครับ มันพับแล้วมันไม่อ้านะ หรือว่ามันอ้ามันก็ไม่พับ เอ๊ะมันยังไงนะ ก็ได้งานอีกแล้ววันนี้เดี๋ยวจะเปลี่ยนเฟืองกระจกนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูขั้นตอนการถอดกระจกเจ้ามิตซูบิชิมิราจนะกระจกมองข้างแล้วจะถอดยังไงนะก็ไม่เคยถอดเหมือนกันเลยท่านผู้ชมไม่เคยถอดเหมือนกัน ก็เพิ่งถอดครั้งแรกนะวันนี้นี่แหละ ครั้งแรกเลยนะ เดี๋ยวไปลองกัน นะวิธีแกะกระจกบานเนี้ยมือจิกเข้าไปนี่นะ ดึงขึ้น กดลง แค่นี้ ก็พังละ โอเค เดี๋ยวถอด ต่อไปขั้นตอนต่อไป โอเค เรียบร้อย ถอดน็อต3ตัวนี้ออกแล้วก็ดึงกระจกไปได้เลยถอดสายไฟด้วยนะสายไฟอยู่นี่ โอเค น็อต3ตัวนะจ๊ะระวังร่วงไปในแผงประตู อันตราย ไม่ใช่อันตรายอะไรหรอกขี้เกียจรื้อแผงประตูหาน็อตตัวเมียตัวเนี้ย ก็หลุดมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับกระจกมองข้างมิตซูบิชิมิราจนะครับ นะข้างในก็ประมาณนี้ นะ ถ้าจะเปลี่ยนแค่เปลือกตัวนี้มันก็แค่ งัดนะครับงัด รอบๆแต่เราจะเปลี่ยนเฟือง ตัวนอนที่อยู่ในนี้ เราก็ต้องรื้อทั้งหมดนะครับเดี๋ยวเราจะถอด ชุด น็อตก่อนนะครับชุดน็อต ทั้งหมดเลยแหละ ทำการนะปลดสายไฟอย่าให้มันลังกันนะครับเราจะได้ซ่อมได้ง่ายๆนะ มานี่แหละ เดี๋ยวก็ถอดนะครับถอดตัวใน ถอดน็อตได้หมดแล้ว โอเคดูดีๆนะครับน็อตอาจจะหลบอยู่ นะไปงัดก็คือหักมันเป็นพลาสติก มีใต้ล่างในตัวหนึ่งแล้วข้างใน ลักษณะแบบนี้ โอ้โหมีหินด้วยโอเค นะครับ สำหรับมอเตอร์ เจ้ากระจกนะ มันก็จะพับ ตัวนี้เป็นมอเตอร์พับนะครับมอเตอร์พับกระจกตัวนี้จะเป็นมอเตอร์ชุด ปรับ จานกระจกนั่นเองนะครับปรับ องศากระจกนะ โอเคเราจะไม่ยุ่งกับตัวนี้นะเราจะยุ่งกับตัวโน้น มีน็อตตัวล่างตัวหนึ่งนะครับถอดเสร็จก็ด้านข้างตัวหนึ่ง นี่เราก็จะแยกตัวมอเตอร์ออกมาได้เลย นี่ซ่อมง่ายๆนะ มอเตอร์ไม่ได้พังครับแต่เฟืองด้านในมันพัง ก็งัดนี่เลย มันจะ ค่อนข้างจะ กลัวแตกนิดนึงนะครับเพราะว่า มันมีกาว นะ กาวลอกอยู่ด้านใน นะครับ พังแน่ๆนะงัดแรงๆเนี่ยแตกแน่นอนนะครับ แตกก็ไม่เป็นไรครับ เราก็บอกลูกค้าแล้วว่ามันแตกอยู่แล้ว ใช่ไหม ไม่เป็นไร อันนี้ รถผมเอง ไม่มีใครว่าผมหรอกงัดไปเถอะ นะ พองัดพังนะ ไม่น่าเลยอย่างเงี้ย ยกมาพร้อมๆกัน นะครับ หลุดแล้วครับ มันก็จะเป็น กาว ยาง เพื่ออะไรอ่ะ เพื่อที่จะ ไม่ให้น้ำเข้านั่นเองนะ ซีลยางโอเค ไหนนะจ๊ะนี่เป็นกระปิ้งมัน เหมือนรถบังคับครับมอเตอร์มันอะ ครับคันน้อยอีก2ตัว เราก็จะเห็นเฟืองอยู่ข้างในนะ น็อตเสร็จแล้วก็ยกฐานมอเตอร์นะครับออกมานะครับ ก็จะเห็นเฟืองอยู่ภายใน นะ เห็นเฟืองอยู่ข้างในนะครับ เราก็จะเขี่ยดูนะ ออกมาแล้วฮะ สาเหตุ <coughs> ที่พังนะ เฟืองตัวหนอนมันล้มเห็นไหมฮะมันเป็นช่วงๆมันจะกึกกักกึกกักกัก แบบนี้เนี่ย เหมือนว่ากระจกเราอ้าอยู่แล้วเรา มือไปโดนอะไรเงี้ยมันก็อาจจะพังได้นะ หลีกเลี่ยงการพับด้วยมือนะจ๊ะ แต่ ปกติแล้วมันทำงานตลอดเวลาเนี่ย มันก็พังด้วยอายุมันก็เป็นได้นะ พลาสติก มันก็พังของมันเองแหละ อย่าไปซีเรียส ถึงเอาเฟืองเกียร์ ออกนะ ก็คีมปากจิ้งจอกจับมันมีร่องอยู่ขยับหน่อยออกมาแล้ว นะ เท่านี้ก็ บรรลัยละ ชิบหายแล้วประกอบกลับไม่ถูกโอเค เช็ดดูแล้วกันมันเสียหายตรงไหนนะครับเกียร์ตัวในไม่เป็นไรเลยนะครับเฟืองยังครบเต็มที่มีปัญหาคือเฟืองตัวหนอนตัวขับ ตัวที่มอเตอร์ส่งแรงมานะครับตัวนี้ นี่ครับมันจะขบเป็นอยู่ประมาณนี้นะครับปึ๊บแล้วก็หมุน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 นะครับ ถ้าเฟืองตัวหนอนฟันหลอ มันขบกันไม่ มันมีระยะเนี่ยตรงเนี้ยที่ฟันหลอนะมันขบกันไม่สนิท มันเลยไม่ไปมันงัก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 นะ ไอ้เจ้าตัวเนี้ยง่ายนะ แค่ดึงก็ออกละ นี่ของเก่าเฟืองก็ยังไม่ล้มนะแต่ไหนๆก็เปลี่ยนใหม่ก็เปลี่ยนทั้งคู่ดีกว่า เที่ยวหน้าพังอีกก็ได้มีอะไรไงจะได้สั่งแค่พอตัวหนอนมาทีนี้ถอดตัวหนอนตัวเนี้ยยาก จับแรงก็ไม่ได้มันตัวมันเล็ก แม่ง แขนก็ไม่ค่อยจะดีไม่ค่อยจะมีแรงนะฝั่งซ้ายเนี่ย มันก็ มีดสับเลยก็ได้ ไฟเผาอะไรก็ว่ากันไปนะ ที่มันออกยากนะครับเพราะว่าข้างในนะครับ มันเหมือนว่าครั้งแรกที่มันสร้างมามันหล่อมาขึ้นรูปมาชิ้นเดียวกันเลยนะครับ มันมีร่องสปายคือมันทำ แกนตัวนี้ให้มี ขรุขระเพื่อการยึดเกาะของเฟืองนั่นเองนะ เอ๊ะแล้วทำไมตอนมันทำขายอะไรมาทำไมไม่ทำมาทั้งแกนนะเนาะ เราก็จะได้แบบ เอามา ใช้งาน ได้เลยไงไม่ต้องมาแกะอยู่เนาะ แกนมันจะเป็นร่องแบบเนี้ย เวลาใส่ก็เอา เฟืองตลอดไว้ข้างล่าง นะ ไว้ข้างล่างหมายถึงนี่ข้างล่างคือหัวเพลาเนี่ยไว้อย่างงี้ นี่คือข้างล่าง นะ ทีนี้หาวิธีตอกลงไป อย่าให้แตกอย่าให้พังนะครับ นี่ เดี๋ยวตอกละ พังก็งานเข้าอ่ะ นิดเดียว โอเคนะครับ ใส่ ให้ถูกด้านนะ ถ้าเกิดว่าใส่ผิดด้านเนี่ย เอาออกไม่ได้นะ พังเลยนะ เพราะมันเป็นร่อง กันคลายกันลื่นนั่นเองนะครับ ใส่เฟืองกลับคืนนะครับ โยนลงไปเลย มันจะมีร่องบังคับอยู่แล้วนะครับ ใส่เข้าไป แล้วก็หมุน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  ให้มันกินเกลียวกับตัวล่างนะ หมุนหาเฟืองครับ พอหมุน หาเฟืองกันเจอแล้วเนี่ย มันก็จะกินเกลียว มันก็จะลงล็อกแบบง่ายๆเลยนะครับ ทีนี้ก็ หาเจ้าเฟือง ตัวนี้ มันก็จะทิ่มลงท่านี้ตรงๆนะครับ ไม่ยาก เครื่องมือครบไม่มีอะไรยากครับ แต่ไม่ครบนี่สิ ชิ้นงานมันเล็กนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะใส่ยากนิดนึง ใส่ได้เลยครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยต้อง ใส่เจ้าน็อตนี่ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะลืม นะครับ ก่อนที่จะ ปิดฝาสีขาวเนี่ยครับ ก็ใส่จระบีนะครับ ใส่จระบีขาว ตัวที่เรา ถอดออกมาตั้งแต่ที่แรกก็ป้ายๆกับคืนก็ได้ครับ จาบีอะไรก็ได้ แต่ผมก็ใช้จาบีของเดิมมานั่นแหละ เพราะว่า ขนาดมีจาบีไม่แห้งมันยังเฟืองยังรูดเลย นะ แต่ก็ ถึงจะรูดแต่ก็ยังดีกว่าไม่มีจระบีใช่ไหมก็ใส่ๆไปนั่นแหละ ดีกว่าไม่มีครับ ตอนนี้ เรามั่นใจว่าเฟืองตัวหนอน เฟืองขับนะครับ ตรงร่องเรียบร้อยนะ แล้วก็ใส่น็อต ล็อก ปึ๊บ นี่ อยู่ลักษณะนี้นะครับ ถ้ามอเตอร์เข้าฝาต้องปิดได้นะครับ ครับผมเรียบร้อยครับ ก่อนใส่ก็ไป test ก่อนก็ได้ครับ ใส่ในรถ test ลอง move ดูครับว่าได้ไม่ได้ ติดขัดตรงไหน เฟืองไม่หมุนยังไง ได้รื้อได้ครับ แต่ถ้าประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วค่อยไป test เรียบร้อยได้รื้อใหม่นะฮะเดี๋ยว ไปที่รถกันครับ เปลี่ยนเฟืองไปแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะจบนะครับเพื่อนๆครับพอเปลี่ยนเฟืองไปเสร็จนะครับทำให้รู้สึกว่ามอเตอร์มันไม่มีแรงที่จะหมุน ขับเคลื่อนนั่นเองนะครับ เราก็เข้าใจว่ามอเตอร์เสียจริงไม่ใช่นะพอเราล้างทำความสะอาดดูนะครับ ในร่องนะครับ มันไม่เป็นวงกลมแล้วครับ มันเป็นวงรี นะครับ ซึ่งทีนี้ทำให้เฟืองขับของมันนะครับ ไม่ได้ center นะครับ พอไม่ได้ center มันก็ทำให้มันขัดนะครับ ทำให้ ไม่มีแรงขับเคลื่อนนะครับทำให้แบบ เฟืองมันวิ่งได้ไม่อยู่ในร่องนั่นเองนะครับ ทีนี้ก็ทำ มันก็ต้องใช้มือช่วย แต่ถ้าอยากให้ดีก็ต้องเปลี่ยนใหม่ยกก้อนนะครับ ซึ่ง ปัญหาแรกก็คือเฟืองรูดนั่นเองนะพอเปลี่ยนเฟืองไปแล้วนะปัญหาที่2คือ body นะ body ไม่กลมนะครับนะร่องของเฟืองนั่นเองนะครับ เดี๋ยวก็ใช้ไปก่อนครับสักระยะหนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยว งบประมาณมีเมื่อไหร่ค่อยเปลี่ยนยกก้อนนะครับจะหาอะไรทดแทนเชียงกงหรือว่า จะเป็นมือหนึ่งก็ดีนะมือหนึ่งก็ต้องเปลี่ยนยกตัวนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะประกอบกลับคืนนะครับ เอาเป็นว่าได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับเพราะว่าเรา ขี้เกียจไปซื้อนะเสียตังค์หลายหลายพันเลยนะเพราะว่า เบ้าเคสซิ่งตัวนี้มันเสียนั่นเองนะ แล้วก็ ใช้ไปก่อน โอเคครับน็อตไม่เหลือครับ
เหลือนี่ก็ต้อง
ดึงไป น็อตไม่เหลือครับพอดี เดี๋ยวก็จะใส่ ครับ นี่มันอยู่ท่าเนี่ย เพราะเมื่อกี้มันอยู่ในท่า ที่รถมันรถปิดนะ โอเคขันน็อต3ตัวนี้เสร็จก็ติดตั้งที่รถแล้วครับ เอาครับติดตั้งนะฮะก็แค่ใส่เข้าไปในรูนะไม่เห็นจะยาก แต่ตอนเนี้ยแก้ไขก็คือได้เปลี่ยนแค่ เราได้เปลี่ยนแค่เฟืองอย่างเดียวนะแต่ว่าการใช้งานเนี่ยยังไม่ 100% นะ เนื่องจาก ตัว body มันสึกเนี่ยจับนี่เนี่ย เอาเท่าที่ได้ก่อนนะจ๊ะ เรียบร้อยครับก็ ใส่ เรียบร้อยนะครับ ก็ใส่ตัวนี้คืน ยังไงครับ หน้าตาช่าง เขื่อนไหมครับ ฮะ มันไม่ค่อยจะมีแรงอะเราต้องช่วยมัน
แต่นั่นแหละ
จะปิดได้นะ เพราะมันสึก เราต้องช่วยมันครับตอนเปิดตอนปิด มันปิดเองได้นะครับวิธีใส่ก็นะครับเห็นเขี้ยวฮะ สอดเข้าไป กดเลยครับ สอดครับปึ๊บ กดครับ เรียบร้อยครับ